หน้า 73 ตั้งแต่เตนะวุตตังเยนะกปิลวัตถุเตนะจาริกังเป็นต้นไป เพราะเหตุนั้นพระธรรมสังคาหกาจารย์จึงกล่าวว่าเยนะกปิลวัตถุเตนะจาริกังปกามิดังนี้ ก็แลครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จหลีกไปแล้วอย่างนั้น พระอุบาลีเถระกระทำภัตกิจในพระนิเวศของพระเจ้าสุโธทนะมหาราชจำเดิมแต่วันที่พระผู้มีพระภาคเสด็จออก พระราชาทรงอังคาสพระเถระแล้วทรงเจิมบาตรด้วยกระแจะบรรจุพระกยาหารอย่างสูงสุดจนเต็มมอบถวายในมือพระเถระว่าท่านจักถวายแด่พระผู้มีพระภาคแม้พระเถระย่อมทำตามรับสั่งทั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเสวยบิณฑบาตของพระราชาเท่านั้นในระหว่างมัคคาด้วยประการฉนี้ฝ่ายพระเถระในเวลาเสร็จภัตกิจทุกวันได้ทูลพระราชาว่าวันนี้พระผู้มีพระภาคเสด็จมาเท่านี้และได้ปลูกความเชื่อในพระผู้มีพระภาคให้เกิดขึ้นแก่เจ้าศากยะทั้งหลายด้วยคาถาปฏิสังยุตด้วยพุทธคุณเพราะเหตุนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงตั้งท่านไว้ในเอตทัคคะสถานที่ว่าภิกษุทั้งหลายบรรดาภิกษุทั้งหลายผู้ยังสกุลให้เลื่อมใสซึ่งเป็นสาวกของเรากาลุทายีเป็นเยี่ยมดังนี้ฝ่ายเจ้าศากยะเล่าเมื่อพระผู้มีพระภาคยังไม่เสด็จถึงจึงมุ่งพระหฤทัยว่าเราทั้งหลายจักเฝ้าพระญาติอันประเสริฐของพวกเราจึงประชุมกันเมื่อเลือกสถานที่เสด็จอยู่สำหรับพระผู้มีพระภาคทรงกำหนดว่าอารามของศากยะชื่อนิโครธน่ารื่นรมจึงให้ทำปฏิชัคคณวิธีทั้งปวงในอารามนั้นมีของหอมและดอกไม้ในมือเมื่อจะทำการต้อนรับได้ส่งเด็กชายและเด็กหญิงชาวพระนครรุ่นหนุ่มรุ่นสาวประดับด้วยอลังการทุกอย่างไปก่อนถัดจากนั้นส่งราชกุมารและราชกุมารีทั้งหลายไป แล้วไปเองในลำดับแห่งเหล่าราชกุมารและราชกุมารีเหล่านั้นบูชาด้วยสักการะมีดอกไม้และจุนเป็นต้นได้เชิญเสด็จพระผู้มีพระภาคไปสู่นิโครธารามทีเดียวพระผู้มีพระภาคมีพระขีณาสพ 20,000 แวดล้อมประทับบนบวรพุทธอาสน์ที่เขาตั้งเตรียมไว้ในนิโครธารามนั้นพวกศากยราชเป็นคนเจ้ามานะถือตัวจัดนักพวกศากยราชเหล่านั้นทรงดำริว่าสิทธัตถกุมารยังหนุ่มเด็กกว่าพวกเราเป็นพระกนิษฐะเป็นพระภาคินายะเป็นพระโอรสเป็นพระนัดดาแห่งพวกเรา